ตกขึ้นนี่ขอให้ลุล่วงไป
กระทง
ถ้าเขาถือให้เจ้าก็ได้
ที่ปราศจาก สิ่งเลวร้ายทั้งหลายขอให้มี
เจ้าของ
มันกระทง
แต่ความสุขความเจริญท่านด้วยเถิด
เออ ไปๆๆ ใส่ตะกร้ามาอย่างดี <chuckles> <chuckles>
ต้นเด้อ
โอ๊ย
ตั้งนะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต
อืม นี่
อะระหะโต
คือ
ก็กดสมัย
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ถือ
นะโม
ตะกร้าใส่กระทงอย่างดี
ตัสสะภะคะวะโต
ออนซอน
อะระหะโต
สถานที่ลอยกระทง
สัมมาสัมพุทธัสสะ
บ้านเรา
นะโมตัสสะภะคะวะโต
โอ้ ไป ชนบท
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บ้านนอก ลอยกระทงจั่งซี้ล่ะ พู้นเออ ๆ ๆมดแดงกัด
สัพพัง
ผู้อันนั้นโชว์หันหน้ามาดู
อปราทัง อมุตเมภันเต
เอ้ ย <chuckles> ใส่ตะกร้ามาอย่างดี <chuckles> เพิ่น <chuckles> คักแท้ดอก
ข้าแต่พระแม่คงคา
เอาอันนั้นกุญแจใช้ไว้นี่
ลูกขอวันทา
เออ คือ
ด้วยประทีปกระทง พระแม่คงคา
<chuckles> เลยสิตกหลุม
มีความเมตตา
<clears throat>
ต่อลูกผู้ทอง
<chuckles>
คือน้ำในกาย
ตกหลุมซะเนาะคนคือหลายแท้
น้ำส่วนมั่นคง ใจคือยืนยง ชุ่มชื่นยืนนาน พระแม่คงคา
<chuckles>
แลนดีดี
รอคิว รอคิว
จากฟ้า
เดี๋ยวสิพังก่อน
ไอ้แลนดีดีมันล่ม
โปรดปลายลงมา
เพิ่นคือเฮ็ดร้านน้อยแท้เป็น
เป็นกระแส
บ่บ่น้อยดอกนั่น
ทาน
มีฮอดตุง
เกิดเป็นแม่น้ำ ไหลนามขนาน พิงวังยมน่าน คือเจ้าพระยา
ลูกชายข้อยเลยบ่ได้ลอยกระทงซ้ำ คาไปขนข้าวช่วยหมู่
ท่าจีน ตาปี นครไทยศรี โขงชีมูล ละหารห้วย
แนวมองจุดธูป
เดี๋ยว ๆ อย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
หนองคลองบึง
ให้เพิ่นลุกขึ้นมาดีดีก่อน
จนถึงแอ่งกว้าง น้ำใต้บาดาล
รอคิวสิจ๊ะ
ที่ต้นประปา นำมากินใช้
บ้า ใส่กระปิ๊บอย่างดี
ชำระมลทิน
มันกันกันฝนเออกันลม
โสโครกทั้งสิ้น
มันมาจาก
มันสิบ่ดาดคนติ
แม่น้ำนะ
รอคิว
วันนี้วันเพ็ญ พระจันทร์ลอยกลม
หือ
เป็นแก่พระสงฆ์
อันใด
ลูกจัดกระทง
เอาจุดอันนั้นเอามันจุด
จัดประสงค์สมใจ
อย่าฟ้าวจุดหลาย
นำมากราบไหว้
สั่วคิวเจ้าสิฮอด
พระแม่คงคา
เทียนก็
เทวาทรงฤทธิ์
ไคอยู่เนาะมื้อนี้บ่มีลมเนาะ
สิงอาซึ่งสถิต
หืมที่อยู่อยู่
ทุกหายภาวา
เอ้างุ่มงิ่มหยัง
ท่านผี